<laughs> ผัวอยากเข้ากล้องค่ะ ผัวเพิ่นอยากเข้ากล้อง เพิ่นนั่นโบกมือทักทายเพื่อนๆ เพิ่นบอกว่า ติดตาม กดติดตามให้ Sano สาวไทยแหน่เด้อ ผัวว่าซั้น เพิ่นว่าจั่งซั้น ว่าติดตามช่องเมียข้อยให้แหน่เด้อ ผู้รับชมเพื่อนๆ ทุกๆ ท่านนะคะ ติดตามเมียข้อยแหน่เด้อจ้า <laughs> ลูกเทวดาอายกล้องค่ะ ลูกเทวดาอายกล้อง พี่กนิกา ขอบคุณมากค่ะ แอปเปิ้ลนะคะ วันนี้ดื่มกาแฟกับแอปเปิ้ล กินแอปเปิ้ลด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยค่ะ พี่กนิกา สำหรับแอปเปิ้ลที่อร่อยหวาน ดูสิ ลูกเทวดาเพิ่นอายกล้อง แอปเปิ้ลค่ะ แอปเปิ้ล ขอบพระคุณมากๆ เลยค่ะ พี่กนิกา สำหรับแอปเปิ้ลที่หวานอร่อย วันนี้ขอกินแอปเปิ้ลแล้วก็ดื่มกาแฟนะคะ ยิ้มๆ มาดื่มกาแฟนำกันเด้อ บรรยากาศก็หนาวๆ เนาะ แอปเปิ้ลที่สวนของพี่กนิกาทีวี พี่กนิกาทีวี มีน้ำใจมากๆ ใจดีมากๆ เลย ให้แอปเปิ้ลมาทานนะคะ นี่ก็ดื่มกาแฟไปนำกัน แล้วก็ดูบรรยากาศ อุ้ย สวยหลักล้านวิวเพิ่นว่า ให้คะแนนข้อยแหน่เด้อ กดติดตามนำแหน่เด้อจ้า จะแม่นแซ่บหลาย กาแฟที่ทะเลแซ่บแซ่บ แล้วก็กินแอปเปิ้ลด้วย แอปเปิ้ลสีแดงของฟูจิ แอปเปิ้ลฟูจินะคะ มากินนำกันเด้อ โอเคโย